เอาราคานั่งเฉยนะครับผมจะตัดผมให้ลูกค้านะครับ เงียบ เงียบลูกค้าอยู่หันหน้ามาโน้น เงยหน้าขึ้น เงียบอ้าวตัดข้างบนนะครับหันหน้ามาทางโน้นครับลูกค้า เงียบ เงียบโอเคลูกค้าอยู่นิ่งลูกค้าอยู่นิดนึงลูกค้ายังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวช่างก็จะปัดผมหน้าให้โอเคเอาตัดข้างหน้าหนึ่งนะ เงียบ เงียบ เสร็จยัง
เห็ด
เสร็จยังครับ
เอ็ด
เสร็จแล้ว
เอ็ด
ขอบคุณครับยัง ถูจ้ายังสาธุ
เจ็ด
ไม่ฉีดทำให้พ่อนะ แต่ผลพ่อนะ
ตุ๊ตุ๊
เงี้ยตัดผมพ่อลง นี่ตัดพ่อตัดพ่อเงี้ยเอาเนี่ย ตัดผมพ่อลง อันนี้ <laughs> ว่าพอผมพอก็ดีดีแต่วันนี้นี่มัน ลูกค้าตัดผมไหม ตัดไหมครับ
ตัด
มีเงินเท่าไหร่ครับ มีไหมเงินน่ะ เอาเงินมา5 บาทมีไหม มันต้องมีเงินจ่ายช่างเด้มันตัดฟรีมาได้เด้ อ่ะ ไม่มีเงินก็จุ๊บก่อนนะงั้นน่ะตัดผมไหมตัดผมไหม อ่ะจุ๊บก่อนเนี่ยตัดผมจุ๊บพ่อก่อนเป็นค่าแลกเปลี่ยน อ่ะจุ๊บพ่อก่อน เร็วโอ้ยลูกค้าก็บอกอย่างไรวะ